ได้กระตาน้อยอย่างได้พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนนะครับ ตอนนี้ไก่อยู่สวนมักถั่วพี่น้องเอ้ยอยู่สวนมักถั่วเป็นหน้าวังสัญญาพี่น้อง
ยังสิดื้อจังนะ
คนเก็บมักถั่วคือยังบ่ทันตื่นนอนอีกพี่น้องเอ้ย
หากระตื่นแล้วก็ลงมาเลยสบายดีพี่น้อง
ในห้องเขาก็หากะเก็บพี่น้องเอ้ยหาก็เริ่มต้นเก็บ
สบายดีพี่น้อง
สิหลายอยู่มีอันมีรอยเก็บอยู่เมื่อคืนนี่
บ่
เด้นะเบิ่งอาจจะเก็บให้ตัวนี้เออ
หมุนหมุนเอามันจังเป็นตลอด
แม่นบ่
หมุนขวัญมัน
อะ
มันก็สิเป็นไปเรื่อยๆ
มีถั่วแหล่มักถั่วขาวพี่น้องเอ้ยมีสองแนว เนี่ยโตบ่ทันอันนั้นก็มีโตบ่ทันใหญ่ก็มีพี่น้องมีลูกน้อยๆนี่นี่ดิลูกน้อยๆพี่น้องเอ้ยหลายอยู่เดะตัวน้อยอะบ่ทันได้ใหญ่เอ้ยโอ้ <laughs> ดื้อขนาดพี่น้องเอ้ยหมาขะน้อยอืมเพิ่นลงมายังมาหยอกกันซื่อๆดอกโอ้พู้ตำโพน
อืมทางบ่ชูนทางหมูแดง
กัดง่ายเลยแดดส่องแล้วพี่น้องมันอ่าสิเป็นบักบวบพี่น้องแนมเห็นน่ะบักบวบเฒ่าแล้วบักบวบก็เฒ่าแล้วแก่แล้วสวนก็บ่ได้ใหญ่อะพี่น้องเอ้ยแต่มันสิเป็นออกไปเรื่อยๆเนาะถั่วนะนี่แหละพี่น้องฝั่งนี้ก็บ่ได้มีนะเครือถั่วมีแต่ฝั่งแถวนี้แหละพี่น้องนี่แหละมีแต่หม้องชาวนางเก็บแล้วก็เขียนนี่แหละกับหม้องบ่าววงเก็บนะบ่งามปานใดพี่น้องเก็บหลายรอบแล้วจักรอบอันนาเราเก็บนี่
หลายเลยนับนับบ่เห็นเลย
สี่ห้ารอบบ่จักเนาะเราเก็บนี่
ไปสี่ห้ารอบเลยเขาเก็บ
เลยอีกบ่เลยสี่ห้ารอบนี่เออออกลงมาแต่เทื่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะลงมาเก็บแต่เทื่อก็อีแม่เพิ่นเก็บไว้ขายนำพี่น้องเอ้ยแล้วเก็บให้เอื้อยน้องนำขายนำก็บ่ฮอดสองสามบ่ทั่วบ้านซ้ำพี่น้องเบิดก่อนเพราะถั่วปีไผก็อยากพี่น้องพี่น้องไผก็กินมันก็กินมันก็แซ่บมันก็หวานมันนัวกว่ากันหวานนัวกว่าซื้อตลาดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเก็บไปแล้วก็ขายแล้วมันมันสิสดมันสิแซ่บกว่ากันถ้าค้างคืนก็สิบ่แซ่บพี่น้องถั่วถ้าค้างคืนมันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
เลย
พอไปตำก็ตำมันก็บ่ได้แตกต่างกันมากมายดอกพี่น้องแต่มันก็เนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องแต่มันก็บ่ได้แตกต่างกันมากมากมายดอกแต่มันก็สิแตกต่างกันอยู่ถ้าสังเกต
ส่วนมากเขามักกินของสด
เออแต่ส่วนมากส่วนใหญ่บ้านเฮานี่สิมักกินของสดพี่น้องคันนั้นบางคนก็มาสั่งฮอดเรือนว่าไปเก็บให้แหน่เด้อจักห้าพัน ห้าพันกีบไปเก็บให้เด้อจักสิบพันกีบคันนั้นคันว่ามีในตู้เย็นก็บ่เอาอีกได้พี่น้องเอ้ยเอาอยู่สวนผู้เขาเจ้าอั่นไอ้นั่นดีเนาะผู้เขาเจ้าบ่คิดอั่นอยากลักเขาเจ้าก็มาสั่งผู้อยากลักนี่ห่วยบ่ได้ยากนะพี่น้องเอ้ยสวนไผก็อย่า <laughs> มันเก็บกลางคืนหมดเด้เก็บไปเก็บบ่ใต้ไฟเด้พี่น้องเอ้ยย้านเขาเห็นเพราะอันแบบมืดๆสลัวๆหน่อยหนึ่งเดือนแจ้งหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็เก็บเอาแหละก่อนสิฮู้นะพี่น้องอีพ่อเรามาใส่เบ็ดกบก่อนมันนี่อีพ่อเรามาใส่เบ็ดกบในห้วยในหนองนั่นแหละเราเลยเห็นอันนี้เราเลยซุเพิ่นน่ะแล่นออกพี่น้องเอ้ยไปช่วยเพิ่นเห็นอีพ่อก่อนอีพ่อก็เห็นตอนเพิ่นแล่นนั่นแหละควงอีหลีคนนั่นก็นะพยศนี่ว่าผู้มันพยศนั่นก็
เขาว่าบ่ปลูกก็ได้กินเลยเขาว่าหาเขาก็โอ้
ยืนกินแล้วบัดนี้
เก็บพร้อมกินพร้อมมันแซ่บเลยคือว่ามันหวานกับกรอบ
เอามึง น้ำหมอกยังติดใบพี่น้องข้างๆบ้านเฮากันหมอกเลย
ไก่
ได้กระตาน้อยหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยมามาเก็บถั่วซอยบ่ฮะฮะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่พี่น้องความมันดื้อมานะโคตรไก่นะผมมันโดดใส่ไก่มือไก่เป็นแผลเลย เขานั่งต่อยบวบพี่น้องกอกบวบ อ้าว <laughs> มันก็ถือขวัญมันนั่งบหล่นเลย
เบิดก้ออะไรได้ดิ
ต่อเลย โอ้ย เกี่ยวบ่เขา <laughs>
เดี๋ยวก็บุเขาแท้ เรื่องมาไม่เชื่อหมด
นี่ <laughs>
ฮักครึ่ง กระบงห้อยซัก แก่ไปเลย
พอดีอยู่บ่แก่บ่อ่อนบ่
อืมโอเคพอดี
อืม ไปเมื่อเฮาบัด ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกหม่องทุกบ่อนที่ให้กำลังใจไก่ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อครับ เพราะว่าสิอยู่ไสก็ตามเนาะ ขอบมกขอบใจเด้อสุขุทุกคน ฮักและเคารพเสมอนะครับ ปิดหัวแล้วพี่น้อง คิดหัวเขาก็ได้เขา <laughs> ปิดปิดไว้แบบ ชั่วคราวนะพี่น้อง เขามาเขาก็บ่ได้เปิดดอกเขาปีนขึ้นเลย มันบ่ได้เขาก็ เจ้าของมันหลายพี่น้องเอ้ยหัวสวนนี่ ว่าแต่เป็นเม็ดเป็นเป็นเป็นผล เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งเนี่ยขี้ดื้อเด้
ผู้ใดผู้กันหลาย น้อง
เออ ห้องมันด้วยหมองมันแหลนฮะ โอ้ บ่ได้เมื่อย โอ้
เมื่อเรื่องกันนอน
<laughs>
เจ้านี่ เอิ้นเพิ่นลุกขึ้นมามีแต่ขี้เถ้าเต็มหน้าเพิ่น
อืม
คิ้วเพิ่นก็สีขาว มาเด้อเป๊ะเด้อ เป๊ะเป๊ะ
ไปน้อยไปน้อย
มามา อ่ะขี้ดื้อนะฮู้ เพิ่นดีขนาดเอิ้น เอิ้นเป๊ะเพิ่นแล่นค่ะลูก